วันนี้พามาชม Ducati Streetfighter V four S นะครับ หลาย ๆ คลิปมีคนเม้นต์มาบอกว่าเนี่ยเห็นแค่ข้างขวาข้างเดียว ผมเลยหารถอีกคันหนึ่งนะครับ มาจอดฝั่งซ้ายให้ชมอีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้พามาชมเลยดีกว่า V four S เห็นเด่นชัดเลย นี่กระบอกทองนะครับ โช้คหน้าหลังที่เป็น Öhlins ไฟฟ้ากันสะบัดไฟ Öhlins ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ มาฟังเสียงเลยดีกว่า อันนี้เสียงใน background นี่ เจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ ท่อ Termi ดูซิว่าใครจะดังกว่ากัน ท่อเดิมมันก็จะเงียบๆหน่อยด้วยความที่มันเป็นเซอร์มี servo มีอะไรนะครับ แต่อย่าบอกว่าถ้าใส่ท่อแต่งใส่อาคาใส่ Termi ใส่ aero อยากบอกว่าลั่นบ้านเดือด <laughs> กลับบ้านกี่โมง ชาวบ้านรู้กี่โมงกี่เลยนะรู้ว่ากี่โมงเลยนะครับ ซึ่งมาดูกันที่ Ducati Streetfighter V four คำว่า V four คืออะไร จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ V ปกติเราจะคุ้นกับคำว่า Ducati เนี่ย Monster เอยหลาย ๆ รุ่นจะเป็น L Twin L Twin ก็คือจะเป็นสูบนอนแล้วก็สูบตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ แต่เนี้ยจะเป็น สอง สูบ V ละ หน้า สอง สูบหลัง สอง สูบ ก็คือเป็นทั้งหมด สี่ สูบนะครับ เป็นเครื่อง Desmosedici Stradale ที่เป็นเครื่องพื้นฐาน ใกล้ใช้คำว่าใกล้เคียงอย่าง Desmosedici จี พี เนี่ยจะเป็นเครื่องที่อยู่ใน MotoGP แต่ตัวเนี้ยมีคำว่า Stradale เข้าไป Stradale ก็คือเหมือนเป็นการเอาเครื่องนั้นแหละ พื้นฐานใกล้เคียงกันกับตัวเครื่องยนต์ที่ใช้ใน MotoGP นะข้อเหวี่ยงองศาคำว่าเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกันแล้วกัน แล้วมาปรับให้เป็นพื้นฐานให้มันใช้งานบนท้องถนนได้ง่ายขึ้นและสบายขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง MotoGP ซีซีจะน้อยกว่านี้ และรถจะแรงกว่านี้ วัสดุข้างในจะเวอร์วังอลังการกว่านี้ เพราะว่ารองรับวิ่งความเร็วแบบแช่ สามร้อย ได้เลยนะครับ แต่โอเคเนี้ยรถคำว่า Stradale มันก็จะได้เรื่องตัว เหมาะกับใช้บนท้องถนน และความเสน่ห์ของตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซีนะครับ จุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อยู่ในเครื่องนี้คือเทคโนโลยีจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นปากแตรสไลด์หัวฉีดเสริม เอาว่าเทคโนโลยีที่ทำให้เครื่องยนต์มันมี performance ดี Ducati จัดเต็มอยู่ในเครื่องบล็อกนี้เลย เอาว่าแบบใส่เต็มๆ และอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันไม่เหมือนใครคืออะไร ข้อเหวี่ยง โดยปกติรถทั่วไปจะเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงจะหมุนไปข้างหน้าใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยข้อเหวี่ยงจะหมุนสวนทาง จะหมุนย้อนกลับมานะครับ ไม่หมุนอย่างนี้ โดยปกติข้อเหวี่ยงทุกรุ่นมันจะหมุนไปด้านหน้า แต่รุ่นเนี้ยจะหมุนไปข้างหลัง จะมีฟันเฟืองเหมือนให้มันมีเฟืองตัวนี้ให้มัน reverse กลับไป ถ้าคล้ายๆกับพวกอะไรนะพวกรถหนึ่งสูบหรือรถสองสูบที่เขาใส่ balancer ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยโอเค smooth ขึ้นหนึ่งละ กับอีกจุดหนึ่งคือมันจะได้เรื่องตัวเวลาเข้าโค้งแรงๆ เวลาเราบิดออกโค้งแรงๆเนี่ย ด้วยความที่ปกติเครื่องมันจะมีแรงเหวี่ยง มันจะมีแรงเหวี่ยงที่ถ้าเกิดเหวี่ยงไปข้างหน้ามันก็จะมีแรงเหวี่ยงไปด้านหน้า แต่พอมันมีการใส่เฟืองที่ให้เหมือนเหวี่ยงสวนทางกันปุ๊บ มันจะทำให้เหมือน balance พอดี ลองนึกภาพ ถ้านึกภาพไม่ออก ถ้าใครเคยเห็นผมเคยรีวิวพวกรถเครื่องยนต์วางมอเตอร์ไซค์วางขวางนะครับ ที่ ปกติเครื่องยนต์จะหมุนไปด้านหน้า แต่อย่างพวกวางขวางอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ตระกูล R R Boxer นะครับ ที่ข้อเหวี่ยงอาจจะหมุนด้านข้างเวลาเราบิดคันเร่งเนี่ย มันก็จะเกิดแรงเหวี่ยงที่มันเหวี่ยงไปตามข้อเหวี่ยงนะครับ ซึ่งอันนี้แหละโดยปกติรถทั่วไปอ่ะถ้าเกิดวางตามรถมันก็จะเหวี่ยงไปด้านหน้า แต่อันนี้เขาจะเหวี่ยงย้อนกลับมาด้านหลัง จังหวะออกโค้งแบนในโค้งเปิดคันเร่งมันจะเกิดความ smooth ที่มันจะ smooth smooth ขึ้นแล้วรถมันจะทำให้คุมง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ เอส เลย ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ V โฟร์ เอส อย่างเดียว อยู่รวมถึงกระทั่งตัว Street ไอตัว Panigale V โฟร์ เช่นกัน เพราะเครื่องยนต์พื้นฐานมันเครื่องยนต์เดียวกัน แต่โอเค การ mapping ของกล่อง อี ซี ยู จะไม่เหมือนกัน Panigale จะเป็นรถสายสนาม แต่พอมาเป็น Streetfighter เขาจะปรับกล่อง อี ซี ยู ปรับนู่นปรับนี่แรงม้าจะลดลงมานิดนึง แต่มันจะทำให้ขับบนท้องถนนสบายขึ้น เพราะว่าโจทย์คือ Streetfighter Street นะครับ ก็คือรถรถสายถนนเลย มาเข้าไม่ชมหน่อย อ่า ผมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับ สังเกตว่าจะเป็นอารมณ์ไม่บัลเล่จ๋านะ ในหลายๆรุ่นผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวพันขึ้นไปเนี่ยมันจะสูงกว่านี้ แต่เนี้ยก็ถือว่า โอเคไม่ได้เต็มขา แต่ส่วนตัวผมว่ามันกำลังดี มันกำลังดีนะครับ ถ้าเกิดอย่างถ้าเกิดอารมณ์แบบปลายขาจิกก็จะอาจจะบัลเล่นิดนึง แต่นี้จะเป็นอารมณ์แบบ อุ้มเท้าถึง ผมว่าเนี่ยถ้าดูเนี่ย มองมุมดูจากมุมนี้ครับ ผมว่ามันกำลังดี เห็นนะ มันจะดูเขาเรียกว่า ดูโอเค ดูสมส่วนนะ <laughs> ไม่รู้หลอกตัวเองหรือเปล่า เพราะขาขวามาแตะบนเบรก ถ้าสังเกตดีๆ ขาซ้ายผมจะส้นเท้าถึงพื้นเลย นี่ท่าขี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขี่ในสนามได้ไหม โดยท่านั่งที่มันเป็น naked ถ้าเกิดเป็นเป็น Streetfighter เอ้ย ถ้าเป็น Panigale มันจะเป็นอารมณ์นี้ แฮนด์จับธงนะครับ แต่พอเป็นเป็น naked มันจะเป็นแฮนด์ที่มันหมอบขึ้น เอ้ย เป็นแฮนด์ handlebar ขึ้นมานะ handlebar ขึ้นมา ท่านั่งก็จะประมาณนี้ หมอบได้ไหมก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ได้นะครับ มาพูดถึงเฟรม ดับเครื่องหน่อยแล้วกัน สังเกตว่าเฟรมเนี่ยตัวเนี้ยบางคนบอกว่ามันคือ Panigale มาถอดเปลือกทำเป็น naked หรือเปล่า ก็โดยประมาณแต่ไม่ใช่เหมือนกันซะทีเดียว แต่จริงๆอาจจะเหมือนกับตัว Panigale สองพันยี่สิบ เพราะสังเกตที่เฟรมเห็นไหมครับ ถ้าเป็น Street ถ้าเป็น Panigale V โฟร์ ตัวแรก เฟรมจะเป็นสีเงิน แต่สังเกตว่า Panigale ตัว สองพันยี่สิบ หรือ V โฟร์ อาร์ และ Streetfighter เฟรมจะเป็นสีดำ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อให้บ่งบอกว่าเอ้ยนี่ปีใหม่ปีเก่า เฟรมเนี่ยสีดำกับสีเงิน องศา tail องศา caster ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะครับ Ducati บอกว่าตัวที่เป็นเฟรมดำมันจะเป็นเฟรมตัวเดียวกับ V โฟร์ อาร์ จะมีการเขาเรียกว่าขับขี่พับเลี้ยวได้แบบง่ายกว่าง่ายกว่านะครับ กว่าเฟรมสีบรอนซ์เงิน สีเงินสีเงิน ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นสีเงิน ซึ่ง Streetfighter เนี่ยก็จะเป็นเฟรมเหมือน วี โฟร์ อาร์ กับ Panigale สองพันยี่สิบ เลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเรื่องตัวชุดระบบสายไฟนะครับ ระบบ Traction Control เอ บี เอส จะเป็น Evo ทู ละ ถ้า Panigale ตัวแรกที่เป็นเฟรมเงินเนี่ย จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว gen แรก Panigale ตัวที่ สอง ที่เป็นเฟรมดำจะเป็น Evo ทู เหมือนกัน ซึ่ง Streetfighter ก็จะเป็นตัว Evo ทู เหมือนกันนะครับ พวก Traction Control ซึ่งเขาบอกว่าความแม่นยำในการทำงานเนี่ย ผมว่าตัวแรกมันก็แม่นขึ้นแล้วนะ แต่จากที่ลองตัวที่สองอ่ะผมก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงว่ามันแม่นกว่าเลยไง เพราะว่าตัวแรกมันแม่นมากๆแล้วแหละ แต่เขาดูติใช้คำว่าตัวเนี้ยจะเสถียรและแม่นกว่า แม่นกว่านะครับ ก็คือเอาง่ายเป็นตัว gen ใหม่เทคโนโลยีใหม่แหละ แล้วมาดูกันต่อนะครับที่เฟรม สังเกตว่าสไตล์ Panigale เขาจะมีเฟรมแค่นี้เนี่ย อันนี้น็อตยึดเครื่องอยู่ตรงกลางนี่เลยครับ แล้วก็ยึดเข้าไปในแผ่นคอ แล้วก็เฟรมน็อตยึดเครื่องอีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านหน้า เนี่ยจะอยู่แค่ สอง จุดนี้นะครับ สังเกตก็จะคล้ายๆกับ Street เหมือนกับ Ducati ทั่วไปที่ไม่ใช่ทั่วไป Ducati ที่ใช้เทคโนโลยีเอาเครื่องยนต์มาเป็นเฟรม เพราะว่าอะไรเฟรมมันเหลือกระจ้อยหนึ่งนะครับ โดยปกติรถทั่วไปเราจะเห็นเป็นเฟรมถักนะครับ ถัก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 ลงมาขนาดนี้ และทุกอย่างก็จะยึดเข้ากับตัวเฟรมหมด แต่ Ducati เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่ว่าไล่เบานะครับ เอาเฟรมเนี่ยมีแค่มีแค่นี้เป็นเหมือนบูมแมลงเล็กๆแค่นี้นะครับ เล็กๆ และนอกนั้นทุกอย่างยึดเข้ากับเครื่องยนต์หมด เนี่ยเฟรมยึดเข้ากับสองจุด subframe ก็โอเค อันนี้อาจจะมีต่อหน่อย ในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาจะไม่เชื่อมกันเลยระหว่างเฟรมหลักกับ subframe แต่เนี่ยอันยังมีเฟรมหลักกับ subframe ยังต่อกันหน่อย แล้วก็ตัว subframe มายึดเข้ากับท้ายเครื่องน็อตตัวล่างยึดเข้าท้ายเครื่องนี้ให้เป็นเบาะนั่งมานะครับ แต่ตัว swing arm เนี่ยจะไม่เชื่อมต่อกับเฟรมเลย swing arm จะยึดเข้ากับตัวท้ายเครื่องบริเวณนี้ เพื่อเป็น single side swing arm แล้วเครื่องยนต์ด้านหน้าก็ยึดนี้เอาง่ายทุกอย่างส่วนใหญ่ปัจจัยก็คือยึดเข้ากับเครื่องยนต์แล้วมาดูที่ปีกแน่ปีกนี่ บางคนบอกว่ามีไว้เท่หรือมีไว้ขิง อยากบอกว่าลองโยกเล่นโยกเล่นดู จะรู้สึกได้ถึงความที่ปีกมันมีเขาเรียกว่ามีความแข็งแรงแข็งแรงมากๆเลยนะ ด้วยความที่เพราะอะไร ตัวปีกเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ Ducati บอกว่าใส่มาใช้เทคโนโลยีใส่มาจาก MotoGP เลยก็ได้เราจะเห็นว่ารถ MotoGP ส่วนใหญ่จะมีปีกมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ เพื่อช่วยกด downforce ใน วี โฟร์ อาร์ รวมถึง Panigale สองพันยี่สิบ วี โฟร์ เนี่ยก็จะมีปีกเหมือนกัน แต่ Streetfighter ใส่ปีก สอง ชั้นมาเลย ชั้นนี้กับชั้นนี้ ซึ่งใน Multi วี โฟร์ ก็มีปีกนี้เช่นกัน ถามว่าตอนแรกผมก็คิดว่าโอ้มันคงมีไว้เท่ๆ มีไว้เป็นขิงๆประมาณนั้น แต่ถามว่าลองขับจริงๆผมมีโอกาสได้ลองขับรุ่นเนี้ยตอนที่ Ducati เปิดตัวที่สนามช้างนะครับ จากโค้งหนึ่งวิ่งไปต่อเนื่องไปโค้งสามนะความเร็ว สองร้อย กว่า รู้สึกเลยว่าหน้ามันนิ่งขึ้น หน้ามันนิ่งขึ้นไม่ไม่ได้นิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับอะไรเทียบกับรถ naked ทั่วไปที่ไม่มีปีก โดยปกติถ้าเกิดเราลองวิ่งนะถ้าเกิด naked พันนะลองวิ่งความเร็วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นเราจะรู้สึกแล้วหน้ามันเริ่มลอยการสะบัดนี่ต้องปรับหน่วงที่สุดเลยเพราะว่าหน้ามันจะลอยขึ้นมาด้วยความที่เราขับความเร็วสูงนะครับแต่พอมันมีปีกเนี่ยดูคาติเคลมว่าด้วยความเร็วยิ่งขับเร็วยิ่งมีแรงกด downforce ขึ้นมาหลายสิบกิโลกรัมนะครับมันเลยทำให้ เวลาเราขี่เนี่ยจากปกติที่ หน้ามันจะลอยขึ้นมา หน้าลอยในที่ไม่ใช่ยกล้อนะครับคือเวลาเราขี่มันจะเกิดเหมือนอารมณ์เหมือนหน้าเหินๆลอยๆขึ้นมาหน่อยแต่พอมันมีปีกสองชั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวหน้ามันจิกลงไปซึ่งมันรู้เรื่องแล้วมันใช้งานได้จริงๆอันนี้ก็จะเป็นเรื่องตัวเทคโนโลยีปีกกด downforce นะครับในตัวดูคาติเอาว่าทุกรุ่นน่ะแต่ถามว่า วิ่งบนท้องถนนอาจจะไม่รู้เรื่องเพราะว่าอะไรตัวปีกเนี่ย มันจะ เห็นผลเมื่อวิ่งความเร็วประมาณเกือบเกือบสองร้อยกิโลเมตร เป็นต้นไปยิ่งเราวิ่งเร็วใช้ความเร็วยิ่งมากเท่าไหร่ตัวปีกเนี่ยมันถึงจะมีน้ำหนักกด downforce ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดเราวิ่งทั่วไปวิ่งความเร็วไม่เกินร้อย ปีกนี้มีไว้ขิงอย่างเดียวมีไว้ขิงอย่างเดียวนะครับ ต่อมา มาดูที่ ระบบ ระบบจริงๆพวกระบบต่างๆที่ใช้ในการ ช่วยเหลือการขับขี่ผมว่ามีหมด เพราะว่า Ducati นี่ผมว่าใส่เขาเรียกว่า ไอ เอ็ม ยู เป็นเจ้าแรกๆเลยนะในอยู่ในรถสปอร์ตนะครับตั้งแต่ตัวเก่า ไอ เอ็ม ยู คืออะไรเซ็นเซอร์องศารถเอียง ตัวรถมันจะรู้เลยว่ารถเอียงไปไหน ไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้แหละที่จะช่วยในการคำนวณการทำงานของ เอ บี เอส Traction Control Slide Control Wheelie Control ทุกอย่างที่ control ทั้งหลายเพราะว่าอะไรโดยปกติรถทั่วไปจะไม่มีเซ็นเซอร์ที่รู้นะว่า เราอยู่รถตัวรถมันอยู่องศาไหนแต่พอตัวเนี้ย Ducati ตั้งแต่ gen สองพันสิบแปด ขึ้นมาใน วี โฟร์ วี โฟร์ แล้วก็ยัน Streetfighter ที่มี ไอ เอ็ม ยู ตัวเนี้ย มันจะรู้แล้วรถมีการโยนไปข้างหน้า กี่เท่าไหร่องศาเลี้ยวเท่าไหร่มีมีเอาว่าแรงเหวี่ยงรถ G sensor อยู่ตำแหน่งไหนตัวรถมันจะรู้หมดทำให้ จังหวะที่เราขี่เราเปิดคันเร่งเนี่ย บางทีเราอยู่ในโค้ง เราเปิดเยอะเกินไปโอกาสที่ล้อหลังมันจะดึ๊ดๆๆๆแล้วด้วยความที่รถมันแรงมากมันจะแฟดออกไปเลยเพราะว่าล้อหลังมันสลิป ในขณะที่เข้าโค้ง ในอดีตถ้ารถไม่มี ไอ เอ็ม ยู นะมันอาจจะเป็นอารมณ์นั้นเราต้องใช้ความใช้ความรู้สึกเอาว่าเราเปิดคันเร่งอยู่ป๊าดเอ้ยล้อหลังมันเริ่มดิ้นแล้วนะถ้าเราเปิดต่อนั่นแหละมันก็จะแฟด แต่ตัวเนี้ย ก่อนที่สัญชาตญาณเราจะรู้ว่าล้อล้อมันแฟดล้อหลังมัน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 เขาเรียกว่าแฟด อ่ะมัน drift ออกไปอ่ะตัวรถมันจะรู้ก่อนเลยว่าเฮ้ยอาการรถมันเริ่มมาแล้วนะแล้วมันจะแก้โดยการปิดคันเร่งให้โดยที่ปิดคันเร่งในที่นี้คือปิดที่ลิ้นปีกผีเสื้อเลยนะครับต่อให้เราเปิดหมดปลอกหรือเปิดคันเร่งเกินไปตัวรถมันก็จะคุมในส่วนนี้ให้ในขณะเข้าโค้งไม่ให้ล้อมันมันแฟลตออกไป <laughs> ผมใช้คำว่าแฟลต อ่ะประมาณนั้นนะครับเหมือนกัน traction control wheelie control เหมือนกัน traction control wheelie control มันละเอียดขึ้นไปได้อีกพอมันมี ไอ เอ็ม ยู นะครับ จากปกติคำว่า traction control กับ wheelie control มันเหมือนจะเป็นการทำงานเหมือนกันคือ เมื่อใดที่ล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้า นั่นแปลว่าเกิดการสลิปหรือล้อหน้ายกขึ้นมา คือล้อล้อมันหมุนไม่สัมพันธ์กัน traction control ก็จะทำงาน แต่ตัวรถมันจะคุมได้อีกว่า เอ้ย traction control เอาไว้คุมในกรณีที่เนี่ยล้อหน้าติดพื้นนะ เราเปิดคันเร่งเนี่ยลื่นบนกระเบื้องปึ๊บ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 ไม่อยากไม่ไม่อยากให้มันลื่นเลยให้มันทำงาน sensitive มันเลย ก็ปรับการทำงานให้มันตัดทันทีตัดเร็วเลยตัดไวเลยนะครับ แต่พอมันมี ไอ เอ็ม ยู รู้ว่าเอ้ยองศาเนี่ยรถมันมีการยกมีมีอาการเขาเรียกว่า wheelie control มันจะอนุญาตให้รถรถรถมันยกได้อ่อนๆ องศามันก็จะรู้ได้ว่าเอ้ยอันนี้คือการทำงานคุมในส่วนของ wheelie control แล้วเพราะฉะนั้นมันเลยสามารถแยกกันระหว่าง traction กับ wheelie นะครับ wheelie การยกล้อ traction คือล้อหลังลื่น กับ wheelie คือการยกล้อ สุดท้ายแล้วเซ็นเซอร์คือล้อหลังมันหมุนเร็วกว่าล้อหน้ามันคือ traction หมดนะฟังแล้วเหมือนจะงงนะแต่มันทำงานได้ละเอียดจริงๆ ก็อารมณ์เดียวกับ slide control cornering เอ บี เอส เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ละเอียดมากๆกับการเบรกเหมือนกัน การกำเบรกกระทันหันเบรกหน้าหรือเบรกหลัง โดยปกติทั่วไปเนี่ย เอ บี เอส เนี่ยเรากำเบรกมันก็จะมีการตอดมือตึ๊ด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 ปั๊ม เอ บี เอส ทำงานตอดมือตัดคายตัดคายเพื่ออาการมันนิ่ง เพื่อให้รถมันไม่เสียอาการนะครับ แต่ตัวเนี้ยเนื่องจากพอมันรู้ว่าเอียง มันมีคำว่า cornering เอ บี เอส ขึ้นมาอีก คือเราเทโค้งศอกเช็ดพื้นมาเลยนะครับกำเบรกหน้ากระทันหัน เอ บี เอส ทำงาน รถมันจะแต่งปั๊มเบรกนะมันจะตัดคายตัดคายปรับแต่งทุกอย่าง ให้สุดท้ายแล้วรถมันกลับมาตั้งตรงแล้วก็นิ่งเหมือนเดิมนะครับ คือมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยถ้ารถมันไม่รู้ว่ารถเอียง ลองกำเบรกไปเลย ยังไงก็แฟลต <laughs> แต่ตัวรถเนี่ยมันคือมันโหมันช่วยมากๆ แล้วถามว่ามันช่วยขนาดไหน ผมเคยมีโอกาสได้อย่างที่บอกว่าเคยไปลองที่สนามช้างนะครับ ก็คิดว่าเอ้ยระบบมันก็คงไม่ได้เท่าไหร่หรอก แต่วันนั้นเนี่ยลองลองรุ่นนี้เลย ตัว gen นี้แหละ Evo ทู ในตัวแต่เป็น Panigale นะครับ วี โฟร์ ไปวิ่ง run แรก เปิด traction control เปิดทุกอย่างทุกอย่างเปิดทำงานปกติหมด ลองไปขับดู เฮ้ย รถทำไมมันขับง่ายอย่างงี้วะ เราวิ่งมา สองร้อย กดเบรกหึ่ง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 โหกำแบบโหทุกอย่างแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก รถมันไม่มีแทบไม่มีอาการออกมาเลย แล้วพอ run ที่ สอง ผมไม่ขับต่อจากนักแข่ง ปิด เอ บี เอส หลัง traction control wheelie control cornering เอ บี เอส ทุกอย่างทำงานแบบ sensitive น้อยมาก อะไรที่ส่วนใหญ่เอาเอาแค่ เอ บี เอส หลังอย่างเดียวปิดอะเบรกแรงๆเบรกหลังอะวันนั้นผมลองมาแล้วลองไปขับดูทีนึง จากรถรุ่นเดิมแต่งเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่การ set up ค่าตรงนี้ที่มันเปลี่ยนไปปิดระบบช่วยเหลือมันออกไป รู้เลยว่าเฮ้ยรถมันต้องใช้ใช้คนในการแก้อาการเยอะขึ้น คืออารมณ์คือถ้าเป็นนักแข่งจ๋าเขาจะไม่เปิดให้มัน sensitive มากนะ เพราะว่าบางทีจังหวะที่เราอยากออกโค้งเขาอาจจะให้มันดิ้นหรืออาจจะให้มันมีบ้างแล้วเดี๋ยวเขาไปแก้อาการเอาเอง แต่ในกรณีที่แบบเรายังใหม่หรือว่าเรายังคุ้นเคยกับการต้องรถต้องกริบตลอดเวลาเนี่ยรถเขาเรียกว่าเขาถึงบอกว่า โหมดที่ใช้แล้วคุ้มค่าตัวรถมากที่สุดคืออะไร โหมด rain โหมด rain คืออะไร โหมด โหมดลุยฝน เพราะว่าเราไม่ต้องคิดอะไรมากเลย นึกอะไรไม่ออกเปิดคันเร่งให้สุดไปเร่งได้ traction control มันจะแต่งให้มันเราหมด เราไปลื่นเราไปอะไร บางทีเราเปิดคันเร่งเยอะเกินไปมันลื่น รถทั่วไปถ้าเปิดต่อก็ลื่นก็ล้มแน่นอน แต่ตัวเนี้ยมันจะแต่งให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็รถมันก็จะตรงออกไป โดยที่เราแทบจะไม่ต้องใช้สัญชาตญาณตัวเองในการแก้อาการเลย เขาถึงบอกโหมด rain เนี่ยคุ้มที่สุด แต่คนทั่วไปพอเออพอเราเริ่มขับคุ้นกับรถเราก็ปรับเป็นโหมดสปอร์ต โหมด race อะไรก็ว่าไป แต่โอเคนักแข่งเขาก็จะปรับเป็นค่าที่ว่าเป็นค่าตั้งเขาเรียกว่าค่าโปรไฟล์แต่ละคนเขาจะไม่เหมือนกันเซตโช้คเซตอะไรไม่เหมือนกันการคุ้นเคยกับการใช้ wheelie control อะไรมันก็อันนี้มันจะเป็นรายละเอียดที่แบบรายละเอียดที่ลึกๆจริงๆอ่ะที่แบบเราแบบโอ้ยบางทีเราปรับตรงนี้ปิดตรงนี้เวลาเราขึ้นมาอีกเสี้ยววิอะไรก็ว่าไปนะมันก็เป็นรายละเอียดที่ดูคาติเองมันสามารถปรับได้หมดปรับได้หมดผมอาจจะพูดตรงนี้เยอะนี่แต่อยากบอกว่าระบบตัวเนี้ยมันช่วยเหลือเราได้เยอะจริงๆสังเกตเลยว่าผมกล้าพูดเลยว่าโอเคเมืองไทยเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็น gen นี้เยอะแต่ถ้าเกิดดูจากทั่วโลกเนี่ยรถที่มีเทคโนโลยีตัวเนี้ยไม่ใช่แค่ดูคาติรุ่นเดียวในหลายๆรุ่นรถยุโรปหลายๆรุ่นที่มีเทคโนโลยีใน ไอ เอ็ม ยู อารมณ์แบบเนี้ยคนขี่มักจะไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าอะไรตัวรถมันช่วยเหลือเราได้จริงๆทั้งทั้งที่รถมันโคตรแรงเลยนะสองร้อยกว่าแรงม้ากับ Naked Bike นะครับแรงจนไม่รู้จะแรงไงแต่มันกลายเป็นว่าถ้าเราเปิดนะไม่ใช่ทะลึ่งไปปิดนะครับเพราะคนส่วนใหญ่บางทีออกรถมาเอ้ยพี่ traction ปิดยัง traction control ปิดยังไงเพราะอยากจะยกล้ออย่างนู้นอย่างนี้ปิดยังไงโอ้รู้สึกว่าเราเก่งแล้วเราต้องเปิดโหมด Pro โหมดแบบ race ที่แบบปิด เอ บี เอส หลังอะไรขนาดนั้นทั้งที่ฝีมือเราอาจจะยังไม่ถึงมันก็อาจจะเกิดอันตรายแต่ถ้าเกิดเราขับแบบว่าโหมดฟังก์ชัน default ปกติของรถตัวรถอ่ะมันช่วยเหลือเราได้มากจริงๆอันนี้ก็พูดถึงระบบการขับขี่นะครับนอกนั้นไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วล่ะผมเคยพูดในหลายๆคลิปแล้ววันนี้ก็พามาชมแล้วกันกับตัว Ducati Streetfighter นะ Quick Shifter คงไม่ต้องพูดอะไรมากมันมีเอาว่าผมว่าอย่างที่ผมเคยบอกในหลายๆคลิปอะรถที่ไอ้เทคเทคโนโลยีฟังก์ชันอะไรที่ปัจจุบันในโลกนี้มี Streetfighter มีเกือบหมด ถ้าไอที่ไม่มีตอนนี้ที่ผมนึกออกคืออะไร Keyless <laughs> เพราะว่าถ้าอย่าง Multi จะเป็น Keyless นะเป็น Diavel จะมี Keyless Keyless คือเราพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเดียวนะครับ อันนี้ยังเป็นต้องเป็นกุญแจบิดอยู่ กับอีกอันหนึ่งคือ Adaptive Cruise Control นะฮะ Adaptive Cruise Control ก็คือเกาะจิกตามคันข้างหน้ามีเรดาร์มีเรดาร์หน้าและหลังนะครับ แต่ตัวรถสปอร์ตจริงๆพวกนี้มันไม่จำเป็นอยู่ละแต่นอกนั้นคือถือว่ามีหมด แล้วก็ระบบ safety ช่วยเหลือความปลอดภัยมีหมด และที่สำคัญคือมันเป็นรถที่แรง แต่ขับง่ายมากๆ ขับง่ายมากๆนะครับ คือขอให้ขาข้างใดข้างหนึ่งถึงพื้น แล้วเราไม่ห้าวไม่ประมาท มันจะเป็นรถที่ขับง่ายและขับสนุกจริงๆ อ่า วันนี้ก็พามาชมกับ Ducati Streetfighter V โฟร์ อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะครับ ด้วยความที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปเยอะแล้วล่ะสำหรับตัว Streetfighter นะครับ แต่มามาอวดให้ดูหน่อยแล้วกัน คันสองคันนี้ อยากจะใช้คำว่าใหม่แค่ไหน วันที่ซื้อเข้าเนี่ยคันนี้ สอง กิโลเมตร คันนั้นก็ สอง กิโลเมตร รถยังไม่จดทะเบียนทั้งคู่นะครับ มือสองแต่ใหม่จนน่าเกลียด ไม่มีคนคงจะตั้งคำถามว่าเอ้าแล้วพวกนี้มันมาจากไหนอยากจะตอบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับมันฟังแล้วอาจจะดูหน้าหมั่นไส้หน่อยว่าไม่แปลกที่รถใหม่ไม่น้อยสวยสภาพดีจนน่าเกลียดแบบนี้จะมาอยู่ที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับทำอย่างเราไม่เคยเจอผมได้อารมณ์นี้มาหลายคันแล้วแล้วไม่ใช่แค่ดูคติรุ่นเดียวไอ้ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยพวกไมล์หน่วยโลร้อยโลสิบโลพันโลหมื่นโลมีหมดมีให้เลือกหมดนะครับแต่ ตัวนี้อยากบอกว่าใหม่จริงและอยากบอกว่า เหมือนจะมีคันใดคันหนึ่งที่มีเจ้าของละส่วนอีกคันหนึ่งก็กำลังจะมีเจ้าของราคารถใหม่ป้ายแดงเอาว่าขายให้รถใหม่หน่อยละกันเพราะว่ารถในตลาดมันน้อยนะผมอยากให้ทุกคนไปออกรถใหม่กันเยอะๆมือสองมันจะได้คึกคักให้เรามีได้เลือกชมอย่างนี้หน่อยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงหนึ่งล้านห้าแสนเอ้ยหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันบาท ก็ล้านหกหมื่นล้านหกหมื่น มือสองถามว่าเท่าไหร่ หลายคนชอบหาว่าผมกักชอบแท็บราคานะเอาว่าไม่บอกอยากรู้เพราะว่าผมอยากโปรโมทเว็บไซต์นะครับใครอยากรู้ราคารถบิ๊กไบค์มือสองสภาพดีอารมณ์เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากคุณจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Bigbike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณ ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับเพราะว่าผมบอกราคาไปคนก็จะมาเม้นถามว่าพี่ครับราคาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมเอาเป็นที่รู้กันเลยอยากรู้ราคาเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย แต่รถใหม่ล้านหกหมื่นมือสองก็ถูกลงมาเป็นแสนนะครับก็สไตล์รถมือสองแหละไม่ต้องถูกตามสเกลแต่พวกเนี้ยมันจะไม่ได้ถูกจนว้าวเหมือนในอดีตที่นึกภาพไหมอย่างไดเวลเนี่ย ไดเวลในโฉม gen แรกไฟกลมอ่ะราคารถใหม่กับมือสองมันต่างกันเยอะด้วยความที่รถในตลาดมันเยอะแต่มือสองอ่ะเมืองไทยเนี่ยอย่าง Streetfighter ที่ผมเช็คมาเมืองไทยตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณยังไม่ถึงสิบคันเลยมึงทำให้ราคามือสองมันยังแข็งอยู่นะครับมันยังแข็งอยู่แต่ก็ก็ตาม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 สเกลแหละรถมือสองก็ถูกลงมาหน่อยหนึ่งแต่อยากได้ใหม่ก็ไปซื้อรถป้ายแดงเลยผมผมไม่เคยบอกว่าต้องซื้อรถมือสองนะ ไปซื้อป้ายแดงเลยแล้วก็แต่วันที่อยากขาย ถ้าสภาพคุณใหม่แล้วสวยอย่างนี้ เอามาขายที่ร้านดีเจริญยนต์เรากล้าให้ราคากล้าสู้ราคาที่สุดนะครับแหม เป็นคลิปขายของจริงๆวันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับตัดจบนะครับ